โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับบริษัทโซตัสอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด และประวิทย์กรุ๊ปเสนอ รายการต้นไม้ใบหญ้า ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการต้นไม้ใบหญ้าของเรานำท่านผู้ชมมาที่บ้านซีมาโนนะคะอยู่ที่เมืองหาดทรายฟองนครหลวงเวียงจันทร์ของสาธารณรัฐประชาชนลาวซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับจังหวัดหนองคายของประเทศไทยนะคะได้มีโอกาสมาเจอเกษตรกรในพื้นที่แห่งนี้อาชีพหลักๆจริงๆแล้วนี่ทำอะไรอยู่กับอะไร
เฮ็ดนาแล้วก็เฮ็ดสวนแตง
อืมกี่ไร่เนี่ยคนหนึ่งถือพื้นที่กัน
ประมาณสามหาสี่ไร่
แล้วก็ทำนากันได้ปีละกี่ครั้ง
สอง
ค่ะ
เบิดจากนานาแล้วก็เฮ็ดสวน
แตงแคนตาลูปเนี่ยเป็นที่นิยมของคนบ้านซิมาโนกันมากมายแค่ไหน
แต่ก่อนก็บ่มีหลายคนดอก เพราะว่าได้ปลูกแล้วมันได้ผลแล้วก็ได้ขายดี แล้วเดี๋ยวนี้มันมีบ่อนขายหลาย มีแม่ค้าหลายคนซื้อ แล้วก็ปลูกหลายเกือบว่าเป็นครึ่งบ้านเลยแหละ
อืม อืม
งามนี่ญาติกันเลยแหละแม่ค้านะ แบบ
อืม
ถ้ามันงามนี่ผู้ใดก็เข้ามาให้ราคากันขึ้นรถแหละ
เข้ามาหา อืม
แตงมีขายดีลูกใหญ่กิโลขึ้นว่าซั่นซะ มันสิแบบเป็นหมักแตงทรงมือละโตนสองโตนของแม่ค้าเขาสิได้ส่งเลย
อืม
มันสิงามถ้ามันงามบ่ได้บ่ได้บ่มสุกแล้วก็บ่ได้ให้มันทันได้ออกสีครีม
ค่ะ ค่ะ ประสบการณ์แล้วเนี่ยพี่ปานก็ทำมานานหลายปี
เจ็ดปีแล้วแหละปี
ค่ะสภาพของที่บ้านซิมาโนเนี่ยมันเอื้ออำนวยต่อการปลูกไหมดินดีไหมน้ำดีไหมพี่พี่ปานว่าไง
อืม เกิดจากดิน ดินดีน้ำดี
อืม
ถ้าบักแตงนี่ถ้าพอน้ำอย่าให้มันแสะเกินไป ถ้ามันแสะเกินไปหลายน้ำแสะหลายเฮาก็มันสิเกิดพยาธิ
อืม
เกิดพยาธินี่มันสิเกิดจากเป็นราน้ำค้าง แต่ว่าสมมุติว่าเฮาปลูกเทื่อนี้แล้วเฮาก็เฮ็ดนาใส่แล้วก็เฮามาปลูกใหม่ได้อีกสิบ่มีปัญหา
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าเฮาปลูกซ้ำบ่อนเก่าแล้วเฮาบ่ปลูกอิหยังใส่เลยนี่ มันสิเฮ็ดให้เกิดพยาธิปลูกบ่ได้
อืม หาความรู้จากที่ไหน
เออแต่แต่กี้แต่ก่อนก็เฮ็ดกับเอื้อยเพิ่นอยู่ศูนย์หนองแฮ้ว อยู่ศูนย์นาเมืองอยู่
ของราชการลาวเขา
ของราชการ
อืม อืม
อยู่นำเพิ่นมาสี่ปี
ค่ะ
แล้วก็เฮ็ดมานำเพิ่นแหละ
อืม
ก็บ่ค่อยรู้อิหยังเบิดดอก แล้วเราก็เรียนประสบการณ์เอาไปนำ
ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่มือผลิตแตงของสาธารณรัฐประชาชนลาวผู้นี้นะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ดิฉันยังคงมาอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์นะคะที่สาธารณรัฐประชาชนลาวมีพี่ปานเนี่ยซึ่งถือว่ามีประสบการณ์ในการผลิตแตงแคนตาลูปเป็นระดับมืออาชีพของคนในท้องถิ่นนี้
มีพันธุ์เดียวนี้ เขาฮ้องเกล็ดดิ้ว
ปลูกได้ปีละกี่ครั้ง
สาม เฮาสิปลูกช่วงเดือนสอง แล้วก็ปลูกเดือนสาม เดือนสี่ แล้วก็แล้วเลย
กี่เดือนเก็บเกี่ยวได้
แต่ละรุ่นว่าหกสิบห้ามื้อ
หกสิบห้าวัน ปัญหาอุปสรรคตั้งแต่ตอนที่เริ่มต้นจะเอาเมล็ดพันธุ์มาปลูกนี่อะไรคือปัญหาหนัก
กวดขั้นตอนที่แรกก็คือจังญาติมันบ่ออกหั่นแหละ
อืมกลัวไม่งอก
อืมกลัวมันบ่งอกหั่นแหละ
การไม่งอกมันเกิดจากอะไรได้บ้าง
หนึ่งคือกะเฮากะสิดน้ำการมาของเฮาการแช่น้ำนะแช่น้ำมันสมมุติว่ามันเฮาแช่สมบูรณ์มันก็สิดน้ำสมบูรณ์มันก็สิออกดีเฮามางอกแล้วเฮาเวลาเฮาใส่ไฟเฮาก็บ่ต้องใส่สูงหรือใส่ต่ำเกินไป
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเฮาใส่สูงหลายมันสินานออกถ้าเฮาใส่ต่ำมันก็สิสุกก่อนมันสิบ่ออกเลย
อืม
แล้วมันก็สิเป็นโพงเลยถ้ามันงอกแล้วเฮามาหยอดนี่แต่ว่ามันได้เลย
แล้วพองอกแล้วตรงเนี้ยอะไรที่มันต้องน่ากลัวที่เราต้องป้องกัน
เงยพยาธิแหละกูดนี่สำคัญที่สุด
กูดเนี่ยเกิดจากพวกแมลงทั้งหลายที่อยู่ในดินแล้วก็บนดินที่มันจะมากัดกินต้น
อยู่
เมื่อมันดูดน้ำเลี้ยงจากต้นแล้วเนี่ยครับ ต้นก็จะเกิดการหงิกงอต้นจะไม่โต
หยิกงอ
ส่วนพยาธิเนี่ยพยาธิก็คือโรคของแคนตาลูปที่มันจะมาตามทีหลังหลังจากที่ต้นเกิดอาการกูดแล้ว
อืม
เมื่อแต่ก่อนกะมันก็บ่มีอันนี้มาเนาะเจ๊หมอกเพิ่นก็แนะนำมาก็เป็นยาของโซตัสเนาะพอเฮามาใส่ตัวนี้แล้วก็เออได้ผลอีหลีแมงไม้บ่เข้าไปกินน้ำรอเลี้ยงอยู่ยอดมันแล้วมันก็สิเฮ็ดบ่ให้มันกูดเด้
อืมค่ะ
จังซั่นมันก็เลยแก้ปัญหาตัวนี้ได้
ที่ลองใช้ใช้แบบไหนคะ
ใส่แบบรองก้นหลุม
ใช้ลองก้นหลุมก่อนที่จะเอาต้นกล้าลงไปปลูกช่วงหลังนี่เพิ่งมาลองแบบนี้
อืมแบบลุงเป็ดเนาะพอลุงกับเพิ่นก็ว่าใส่แบบนี้สิอืมมันสิดีกันเพราะว่าต้นกล้ามันสิแข็งแรงเลยมีภูมิต้านทานของแมงไม้ว่าซั่นซะแมงไม้สิบ่มาใกล้เลยตัวนี้มันสิคุ้มครองไว้เลยนะ
จ้ะ ก็ถือว่ามีความมั่นใจ
อืม
พรุ่งนี้เราจะมาคุยกับเธอให้ฟังกันต่อว่ากับความประทับใจในการใช้ผลิตภัณฑ์จากเมืองไทยในการทำคุณภาพผลผลิตค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ดิฉันและก็ทีมงานของบริษัทโซตัสนะคะยังคงมาอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์นะคะที่สาธารณรัฐประชาชนลาวซึ่งมาเยี่ยมชมการผลิตแตงแคนตาลูปของคนที่นี่เมื่อวานเราเล่าเรื่องการเพาะต้นกล้าคุ้มครองไม่ให้เขาเสียหายแล้วทีนี้เมื่อต้นเขาเจริญเติบโตแล้วเนี่ย
แต่ตอนเริ่มต้นก็ใส่ปุ๋ยสิบห้าแหละ
ค่ะในระยะไหนของต้นเขา
ในระยะขึ้น ขึ้นพรวนดินเลย
เลี้ยงต้นเลี้ยงต้นอืม
นั่นแล้วแล้วก็มาหดสี่มือหดเทื่อนึงก็หดประมาณสองหรือสามเทื่อ
ค่ะ
สองสามเทื่อแล้วก็ มัดยอดเลย
พอ ตอนนี้ก็ต้องใช้ตัวช่วยอย่างอื่นมีอะไรบ้าง
ฉีดยาฮู้ว่าฉีดมาตั้งแต่ที่แรกเลยมีที่แรกเขาก็ใส่เกลือมาเนี่ยแหละบำรุงทั้งใบ
ค่ะ
ปุ๋ยทั้งใบเด้
ช่วงเล็กๆเนี่ยใช้เพื่อให้ต้น ที่เมื่อลงแปลงแล้วเนี่ยในดินมันมีอาหารไม่เท่ากันการใส่ปุ๋ยไม่เท่ากัน
อืม อืม อืม
เมื่อเราฉีดสาหร่ายไปแล้วเนี่ยทำให้ต้นเนี่ยมันโต ดีขึ้น
อืม
ใกล้เคียงกันขนาดใกล้เคียงกันนะครับ
อ๋อค่ะสร้างความสม่ำเสมอของการเติบโตเขา
มีการออก ครับ ครับ และทำให้
เสริมจากปุ๋ยทางดิน
ส่งผลให้การออกดอกพร้อมกัน
อืม
ง่ายต่อการจัดการด้านอื่นๆนะครับ
อืมพี่ปานเห็นเป็นอย่างนั้นไหมพอลองใช้
ต้นสม่ำเสมอก็แบบมันได้โตเท่าๆอืมโตเท่ากันแล้วมันเท่ากันแล้วเฮาก็เวลาเฮามัดยอดเฮาก็สิฮู้เนาะมักแตงว่ามันเกิดมันพร้อมกันบ่น่ะมันได้กินอาหารเพียงพอพอออกดอกแล้วก็แล้วมีแต่เอาเพิ่มเข้ามาแบบ
โตเท่าๆกันโตทันกัน อืม อืม อืม
ซุปเปอร์เคช่วงที่ตัดหมากแล้วหมากน้อยแล้ว แล้วเราไว้หน่วยเดียวแล้วเราสิเอาตัวนั้นมาเพิ่มเพราะมันมันเพิ่มความหวานแล้วก็เพิ่มให้เฮ็ดให้หน่วยมันใหญ่
อืมลูกค้าเขาว่าไงบ้างผลผลิตของเรา
มันก็มีดีมันดีแล้วก็เฮ็ดให้มันตะข่ายดีเด้บ่เป็นพยาธิเขาก็ว่ามันงามก็ไปขายกับตลาดก็แล่นดีเฮ็ดให้มันได้ขายดีก็ญาติกันแล้วแม่ค้าน่ะ
อืม เออค่ะ
มันงามเด้มันหวานเด้
เออ แล้วแตงนี่เข้าไปขายฝั่งไทยบ้างเปล่า
บ่
ฝั่งลาวพอขาย
<laughs> แต่ฟังลาวก็ยังบ่พอขายแล้วฉันงามน่ะ
บ่พอขายเลย
อืมนี่ก็เป็นผลพวงที่เก็บมาฝากจากการที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมดูการผลิตแตงแคนตาลูปของมืออาชีพของนครเวียงจันทร์แห่งนี้นะคะ ภายใต้การผลิตของคุณปานสุขเกษมนะคะ ซึ่งอยู่ที่เมืองหาดทรายฟอง